สวัสดีครับ เช้ามืดฮะศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ภาพที่พี่น้องเห็น อยู่นั้นเป็นข้อมูลจากโนอาห์นะฮะ โดยยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าปรากฏการณ์เอนโซในฝั่งลานิญาในช่วงฤดูหนาวฮะ ขั้วโลกเหนือเนี่ยครับ หรือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ยังแรงไม่ตกฮะ ส่งผลกระทบต่อสภาวะอากาศที่เกินพอดี หรือมากกว่าปกติในหลายทวีปทั่วโลกนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก หรือระหว่างเอเชียอาคเนย์ที่ประเทศของเรานั้นตั้งอยู่กับทวีปอเมริกาใต้แล้วเท่านั้นฮะ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับพี่น้องก็มีทั้งทวีปอเมริกาเหนือที่จะต้องเผชิญสภาพอากาศที่หนาวผิดปกติแต่ร้อนและแห้งแล้งนะฮะในอเมริกากลางหรือตอนล่างของอเมริกาเหนือ ในขณะที่ทวีปแอฟริกา ทางด้านใต้เห็นไหมครับทั้งฝนทั้งหนาวรวมกันเลยนะครับกว่าปกติโดยในทวีปเอเชียฝั่งตะวันออกไกลหรือด้านบนที่มี ประเทศญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเห็นไหมครับมีสภาวะแห้งแล้งฮะแต่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยของเรานั้น ก็จะมีฝนตกมากกว่าค่าปกติเห็นแนวท็อปขึ้นไปไหมครับเห็นไหมครับดังนั้นก็ย้ำกันอีกครั้งโดยเฉพาะพี่น้องภาคใต้ก็วางแผนตั้งรับสภาวะฝนดีๆในเดือนนี้และเดือนหน้านะครับ กลับมาดูลักษณะอากาศวันนี้กันวันนี้เรามาจบการคาดหมายที่ลมเดียวนะครับพี่น้องเป็นลมมรสุมพัดเติมความชื้นระยะฐานเมฆสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากพื้นดิน โดยผมจะใส่แนวลมบนนะฮะแนวลมบนไว้แนวลมบนที่มันขับเคลื่อนทิศทางกลุ่มของเมฆฝนไปตกในที่ต่างๆเป็นลูกศรสีเหลืองไว้ให้พี่น้องได้เห็นแนวการเคลื่อนหากเกิดฝนในพื้นที่ใดๆนะครับจากโมเดลสีพื้นสเกลความเร็วลมมรสุมทุกท่านจะเห็นว่ากำลังลมนะกำลังลมมรสุมวันนี้ยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางและก็มาจากทิศตะวันออกนะฮะเป็นส่วนใหญ่เหมือนเดิมแต่วันนี้ที่เพิ่มเติมคือทรงลมหรือทรงการพัดที่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยการพัด จะเปลี่ยนไปฮะทรงลมที่เปลี่ยนไปฮะโดยพัดเป็นแนวกดลงและกดลงฮะผ่านภาคอีสานตะวันออกและภาคกลางจากนั้นก็ยกเป็นล่องนะฮะ ยกเป็น trough นะฮะหรือเป็นแนว trough เนี่ยผ่านพื้นที่ด้านตะวันตกและภาคเหนือของไทยนะพัดสอบเข้าหาอะไรครับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลซึ่งแนวลมทางด้านขวาที่ปกติ จะสาดเข้ามาจากทะเลจีนใต้นะฮะนั้นนะฮะในวันนี้ส่วนหนึ่งฮะที่พี่น้องเห็นก็จะเริ่มถูกดึงพัดเอียงลงไปทางทะเลจีนใต้ตอนล่างเลยปลายแหลมยวนนะฮะเข้าไปอยู่ตอนเหนือของเกาะบอร์เนียวนะฮะเหนือ เกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเนี่ยฮะเหตุที่มันเลี้ยวไปทางนั้นก็เพราะอะไรครับก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับพี่น้องนั่นก็เป็นเพราะว่าเริ่มมีการนำพากระแสลมต่างๆเข้าไปเฮโลสารพายกตัวหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ เกิดเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณนั้นนั่นเองนะซึ่งก็จะทำให้แนวลมมรสุมที่พัดเข้าไปปกคลุม ในภาคใต้ของเรานั้นลดลงเช่นกันในวันนี้จากการถูกแบ่งไปทางด้านขวาเข้าหาหย่อมใหม่นะฮะตามลูกศรสีดำนะฮะเห็นไหมครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางฝนลดลงโดยทั่วไปนะครับในวันนี้ไปจากแนวลมกดจมอมร้อนฮะแต่ยกตัวไม่ดีนั่นเองและความชื้นก็ถูกแบ่งไปโดยเฉพาะพื้นที่อีสานนะวันนี้จะแดดหนาเลยนะแดดก็จะจ้านิดนึงฮะน่าจะแดดดีแล้วมีเหงื่อนะครับสำหรับพี่น้องอีสานแต่ในภาคเหนือและภาคด้านตะวันตกของภาคภาคกลางนะฮะภาคกลางบางส่วนก็ยังคงมีฝนตกได้จากทรงลมยังเสิร์ฟยกล่องหรือยกท็อปขึ้นไปในขณะที่พื้นที่ภาคใต้แม้ว่าลมส่วนหนึ่งจะถูกดึงไปหาหย่อมที่ก่อตัวใหม่แต่ยังคงมีฝนได้จากแนวลมมรสุมบางส่วนที่เติมผ่านอ่าวไทยเข้าไปนะฮะเข้าไปและก็ไปพัดสอบกับลมจากขอบหย่อมลูกที่อยู่ทางด้านซ้ายฮะหรืออยู่ในทะเลอ่าวเบงกอลเนี่ยนะครับดังนั้นสภาวะอากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากลำพูนลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลก และก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเลยฮะชัยภูมิส่วนใหญ่พื้นที่ที่ตกก็คืออยู่ติดกับทางฝั่งพื้นที่ภาคเหนือที่แนวลมมายกเป็นท็อปขึ้นไปนะครับ ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีฝนทางลาวตอนบนเล็กน้อยในพื้นที่ติดกับภาคเหนือไทยเช่นกันนะฮะในแขวงบ่อแก้วไซยบุรีโดยที่ภาคกลางของไทยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสระบุรีราชบุรีสมุทรสงครามภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรี สำหรับภาคใต้นะฮะวันนี้ฝนลดลงนะฮะฝนฟ้าคะนองก็จะเหลือร้อยสี่สิบของพื้นที่นะฮะ มีฝนส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะฮะคลื่นลมในทะเลวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรในขณะที่ฝั่งอันดามันคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ